กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเกม 7 บาปนะครับ วันนี้ผมจะมาปลุกพลังเจ้าหญิงเอลิซาเบธแล้วก็จะมาประลอง PVP เทศกาลนะครับ ตอนนั้นเลยผมจะมาปลุกพลังเจ้าหญิงเอลิซาเบธขึ้น 3 ดาวนะครับ ผมก็หาวัสดุไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนี่เลย ขึ้น 2 ดาวใช้เหรียญอยู่ประมาณ 120,000แต่ตอนนี้ผมใช้เหรียญไปค่อนข้างเยอะแล้วจะต้องตีบวกอาวุธตีบวกอะไรอีกหมดไปเยอะมาก นี่ปลุกพลังมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะโคตรแบบอลังการกว่าเกมอื่นนิดหน่อย เกมนี้การปลุกพลังการแบบสุ่มกาชงกาชาโคตรอลังการ ในขึ้น 2 ดาวแล้ว ต่อมาก็จะขึ้น 3 ดาวนะครับ จะได้เท่ากันเหมือนกับตัวอื่น พอขึ้น 3 ดาวแล้วผมจะได้เอาตัวอื่นขึ้น 4 ดาวค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับ ผมก็จะใช้ step เดียวกับเกม Samurai Master อัพตัวแบบว่าให้มันสูสีกันไม่แบบโดดไม่ต่างกันมากอะไรเลยประมาณนี้นะ กด skip เลยแล้วกันนะว่าเห็นแล้ว ปริ้งขึ้น 3 ดาวแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวต้องขอไปตัวไปหาวัสดุปลุกพลังมาก่อนนะครับแล้วเราก็จะค่อยมาอัพดาวกันนะ ตอนนี้ทีมของผมที่ใช้ก็จะมี 3 ดาวหมดแล้วนะครับ จะมีราชาองค์ใหม่อาเธอร์ก็ 3 ดาวแล้ว แล้วก็จะมีตัว ราชาพูดคิง 3 ดาว แล้วก็จะมี เจ้าหญิงอลิซาเบธ 3 ดาว ลืมลงเอกลักษณ์ด้วย เดี๋ยวเราจะไปลงเอกลักษณ์ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปลง PVP นะ เมลิโอดัสก็ 3 ดาวแล้วนะครับไป นี่จะมาลงตรงนี้เลย นี่ เอกลักษณ์ เราจะได้เมื่ออัศวินเริ่มต่อสู้ เพิ่มเกรดถ้าไม่ตาย 2 จุดเลยนะ แต่เราจะลงเปิดเอกลักษณ์นี้ได้เราต้องมีระดับพลังต่อสู้ตัวเนี้ยให้หมื่นให้ถึง 16,000 ก่อนนะครับ ตัวนี้ 19,000 จะ 20,000 แล้ว ไป ผมก็ขอตัวกด skip เลยแล้วกัน เจ้าหญิงมันก็จะแบบฟุ้งฟิ้งหน่อย เจ้าหญิงหลักๆแล้วส่วนมากมันจะฮิวซะมากกว่านะ ไม่ค่อย damage โจมตีมันก็มี มันก็แรงพอสมควรเลยนะ อันนี้ผมตั้ง auto ไว้แต่ผมจะปลด auto ออกไอ้ auto ออกเพื่อตีมือนะครับ แล้วก็แพ้ธาตุก็จะอยู่มุมตรงนี้เลยนะ สามารถดูได้ว่าธาตุไหนแพ้ไหน สีฟ้าชนะสีแดง สีแดงชนะสีเขียว สีเขียวชนะ สีฟ้านะครับ มันก็จะวนไปว่าไหนแพ้ไหนชนะก็ลองสังเกตดูด้วย อันนี้ผมก็จะเอาทั้งฮิลแล้วก็โจมตีไปในตัวเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้แบบว่าถึกๆ ทั้งฮิลทั้งโจมตี มันขี้โกงมาฝั่งนู้นมี4ตัวไอ้3ตัวเรามีตัวเดียวอะ โคตรขี้โกงเลย แต่เราฮิวเลือดทีก็จะเต็มหลอดอยู่แล้ว ฮิวเลือดไป ฮิวเลือดแล้วก็ตี มันก็จะแบบอลังหน่อยถ้าไม่ตายเอาไปไงฮิวเลือดที่เต็มหลอด แต่ประเด็นคือมันเยอะอะ ดูดิ แล้วตัวนี้ไม่ค่อยได้โอ้โหแล้วมันจะถ้าไม่ตายด้วยตาหน้า แล้วตัวนี้มันไม่ได้ตีแรงอะไรมากมายอ่ะ มันเป็นตัว support ต้องเข้าใจนะว่ามันไม่ได้ตีแรงมาก มาดูแม่งตีนะโอ้โหตายซะมั่งหมดสติแล้วแล้วโดนถ้าไม่ตาย หมดสติเหลืออีกตัว เกือบตายแล้วหมดสติ เธอหน้ามันตีซ้ำอีก ตาย ยังไงก็ตาย6,000 4,000อีกทีตายแล้วเรียบร้อย ไม่ได้ มันเป็นตัวเนี้ย มันเป็นตัวซับแล้วให้มา PVP เดี่ยวอย่างเงี้ยเนี่ยนะ ไม่ได้ปลดเอกลักษณ์เลย ไม่ปลดก็ไม่ปลดไปลง PVP ดีกว่า เซ็งซะแล้ว <coughs> PVP เทศกาล ไอ้เนี่ยมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ห้องผมอยู่เป็นห้องระดับ A นะครับยังไม่ได้เก่งมากยังพอแบบว่าปานกลางนะครับก็อยู่โล่เงินระดับ 4 นะ ทีมที่ผมใช้เลยก็จะมีตัวหลักๆที่บอกไปแล้วนะครับมีพวกคิงมีเมริโอดัสเจ้าหญิง ราชาองค์ใหม่อะไรประมาณนี้นะ เราจะเอาตัวคิงไว้ตัวสุดท้ายเลยนะ ไว้แบบว่าปิดฉากเมริโอดัสนี่ก็ตีแรง แล้วก็อาร์เธอร์นี่ buff ผมเอาไว้ buff ดาบแล้วก็ตีค่อนข้างแรงอยู่ เจอใครเนี่ยคนหรือ bot เนี่ย ส่งสติกเกอร์ไปก่อน ใช้ไม่ได้ยั่วยุมันไป เตรียมไป ใส่ไป แล้วก็ใส่ไป อันนี้เลือกโจมตีผมให้มันเลือกเองไงนะผมไม่ได้มาตั้ง โอ้โห ตา turn ของเขาแล้ว เราก็ต้องรอว่าเขาจะเลือก skill อะไรยังไงนะมาแล้ว โอ้โหโดนใช้ skill โจมตีไม่ได้แล้วตัว heal เรา ก็ไม่ใช้ก็ heal ปกติก็ได้ เดี๋ยว turn หน้าเรา heal เมริโอดัสตีแล้วก็ skill นี่มารวมกัน ตาม <coughs> ประลอง PVP มันก็จะแบบตึงๆหน่อยแต่ยังไม่ตึงมาก เพราะว่าผมอยู่แค่เงิน4เป็นไงว่ายังกากโย โอ้โห เดี๋ยวต่อไปผมจะใช้ท่าไม้ตายของเมริโอดัสแล้วก็ใช้ตัว โอ้โห ใช้ไม่ได้แล้วโดนอันนี้ไปสตัน แล้วก็โดนติดอันนั้นอีก อันนี้รวมได้ จะใช้ท่าไม้ตายเมริโอดัสสักหน่อยโดนมันแช่ มันบอทหรือมันคนวะเนี่ย ส่งสติกเกอร์ไปทิ้งดิ ใน turn หน้ามึงล็อกกูไม่อยู่มึงโดนแน่นะ บอกเลยนะ ชาร์จ2ตัวนะ มีตาย1นะ บอกเลยนะ turn หน้าเอา skill เมริโอดัสแล้วก็อาร์เธอร์ แล้วก็เอาเมริโอดัสตั้งรับ skill 2ของไอตัวเจ้าหญิงจะได้รวมเป็นเรือ3 1 2 3 โอเค ตายแน่มึงคิง คิงมึงเจอเมริโอดัสกูตีตายแน่ เป็นไงโลไม่ติดคี20,000กว่า ถ้าติดคีนะร้องเจี๊ยกอะ แต่ต้องดูด้วยตัวที่4ของเขาตัวอะไรเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเขายังไม่ออก มาละตั้งรับละออกมาเป็นตัวอะไรโอ้โหบันตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ turn หน้าผมสามารถฮิวได้แล้วแต่ยังไม่ขอใช้ท่าไม้ตายตัวเจ้าหญิง ต้องดูว่าตัวที่มันจะตีต่อมาเนี่ยมันจะตีแรงไหม นึกก่อน บัน ต้องใส่ฮิวไม่ได้ โดนลบ ลืมไปว่าบันมันลบเกตทำให้ตาย โอ้โคตรแรง เดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมหืเป็นไงเราเป็นไงเรา ไหนว่าขอโจมตีนี่นะขอโจมตีนะขอโจมตีนะบันเป็นไงเรา คิงพี่ยังไม่ออกนะน้องถ้าคิงพี่ออกน้องจะร้องว่าอย่าโปนะจ๊ะ เฮ้ยเธอหน้ามันมี skill 3ดาว1ตัวเว้ย โอ้โห โดนลดเกรดแน่เลยโดนไหมใช่ไหมเฮ้ยบันตายสวย แค่ใส่โต๊ะกลับบันก็ตายแล้ววะครับน้องๆนั่นไงว่าแล้วโดนลดเกรด โดนลดเกรดก็ไม่กลัวแล้ว ฮิวไปดิ ลอง skill 3ดาวดิตัวฮิวเรา3ดาวจะแรงไหม buff พลังโจมตีให้ด้วยนะ เพิ่มพลังป้องกันและโจมตี3ดาวเลยนะโอ้โห10,000กว่าได้อยู่นะตัวฮิวเรานะขนาดตัวฮิวยังตีตั้ง10,000กว่าเลยนะแม่ turn หน้าเป็นไงตัวฮิวเราได้ ฮิวอีกแล้วต่อให้เขาตีมาเลือดเราก็จะเพิ่มเยอะอยู่ดีนะจ๊ะนะจ๊ะ ผมก็จะเอาฮิวตั้ง เอาตัว อาเธอร์แล้วก็ตัว เมดิโอดัส ขนาดแค่ประลองแค่ครั้งแรกนะไม่ได้ครั้งแรกแค่ turn แรกนี่ใช้เวลาโคตรนานนะผมอาจจะประลองให้ดูได้แค่สัก2รอบ เพราะว่ามันนานมากเลยนะ การประลองครั้งหนึ่งอะ โอ้โหแรงเกิน turn หน้าเราเอา heal เราจะไม่ buff ดาบแล้วเพราะว่าเขาเหลือตัวเดียวยังไงเขาก็ตายแน่นอน ผมขอกด skip ไปแล้วกัน ไม่ต้องกด skip ไปตาย ตายเลย เรียบร้อยบวกมาอีก15แต้มนะครับกดเล่นอีกครั้งไป ลงประลอง PVP นี่มันได้เพชรด้วยนะถ้ามันจบสัปดาห์แล้วอ่ะตอนนี้ผมก็ต้องเริ่มดองเพชรด้วยไงเพราะว่าจะได้เอาไว้สุ่มกาชา เพชรตอนนี้ยังมีน้อยด้วยมีอยู่50กว่าเอง59ปะ ยังไม่ได้ลงบทด้วยบทยังเหลืออีกประมาณ2บทมั้งดันเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้ลง ดองไว้ไงเพราะว่าถ้า ตอนไหนอยากได้อะไรเฮ้ยมีบันในตัวนี้ด้วยอ่ะ โอ้ยทัวทีมนี้ work ว่าเล่นมี3เซตเลยนะ เราต้อง ฮิว ตี รวม ตีไม่ค่อยเข้าเลย เขามีบันตัวนี้ด้วยอ่ะผมอยากได้นะ แต่ตอนนั้นผมไม่มีเพชรเพชรไม่พอ จำชื่อไม่ได้มันชื่อบันอะไรไอตัวนี้เขาก็ดีนะที่ตีตัวอันนี้ผมอ่ะ ฮิว ตีตั้งรับ ตีไม่เข้าอ่ะถึกจัด โดนแล้วนั่นไงว่าแล้วแม่งต้องสาบ สวนไปเด้ เราต้องฮิวฮิว ตี ตั้งรับ ต้องพยายามฮิวเข้าไว้
心配しないでください。
มา เทิร์นหน้าจะได้ฮิวแล้ว ถ้าไม่โดนบันมันลดเกรดก่อนนะ ขโมยด้วยนะขโมยบัฟด้วยนะบันตัวนี้ ซับโคตรดี เทิร์นหน้า ต้องฮิวกันเหนียวไว้เยอะๆหน่อย ได้อยู่แล้วก็ฮิวซ้ำอีกเลือดเต็มหลอด ไอตัวคิงเขาก็ฮิวได้นะตัวนี้ ตั้งรับไม่ได้นะ turn หน้าเราต้อง buff ดาบให้เมริโอดัสแล้วเอาเมริโอดัสตี แล้วก็ตัว ราชาของใหม่ตีซ้ำอีกหนึ่งที ลดเกต ขโมยด้วยเป็นไงแล้วตีโคตรแรงอ่ะดูดิ โอ้โหบันกูจะตายแล้ว แม่งเล่นบันผมก่อนเลย ไม่ได้เล่นบันเล่นเมริโอดัส แล้วตัวมันยังเหลืออีกตั้งโอ้โหแล้วแม่งมาแล้ว สีแดงชนะสีเขียว หวดแม่ง2 skill เลยมา ครึ่งหลอด โอ้โห แพ้แน่เลยว่ะเพื่อนๆ แพ้แต้มผมเสียเลยเนี่ย แค่อยู่โล่เงินนี่ก็ตึงแล้วนะ เลเวลผมน้อยแต่โอ้โหโดนไปแล้วตัวฮิวเราโดนไปแล้ว อันนี้ผมขอเก็บไว้ ตึงว่ะตึง ทีมมันยังตัวที่4ยังไม่ออกเลยนะถ้าเมริโอดัสผมได้ใช้ท่าไม่ตายนะ มันตายแน่ นี่แม่งรู้มันเล่นเมริโอดัสผมก่อนเลย เอา ยังสู้ได้เว้ยมา มั้ง <laughs> ยังสู้ได้นะมั้ง อย่านะอีหนู โดนขโมยไปแล้ว โดนอีกแล้ว โดนไปอีกแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ ฮิว ฮิว ขึ้น2ดาวไว้ ผมจะรอเก็บ skill สาบแช่แข็งของตัว คิงไว้ รอ turn มันมีใช้ท่าไม่ตายผมจะได้สาบ เผื่อไว้พลิกล็อกได้แต่นี่แม่งยังไม่โผล่มาสักอันหนึ่งนะ skill อะ เนี่ย skill อันเนี้ยถ้ามันโผล่มาผมได้รวมไว้ เพราะ1ดาวมันไม่แช่ไงมันแช่2ดาว แล้วยังไม่รู้ด้วยนะตัวที่4ของเขาตัวอะไร แม่งทุบตัว buff กูแล้วนั่นไงนั่นไง สีแดงชนะสีเขียว ฮิว ฮิว ไม่ฮิวแล้วมันต้องตีแล้วจังหวะเนี้ย แล้วเลือดแม่งเต็มหลอดอีกแล้วนะ นี่แล้วมันก็ไม่ออกมาด้วยนะ skill อะแล้วบันแม่งจะตีมาอีกแล้วเนี่ย โคตรตึง แม่งตีทีเกือบตาย นี่มึงมาจากอะไรกับกูอีกเนี่ย
心配しないでください。
กูจะตายไหมเนี่ย คิงกูจะตายอีกไหมเนี่ย ยังไง เซตนี้ฝั่งมันเนี่ยแม่ง perfect มาก โอ้ยเกือบ เลือดไหลไหมวะน่ะนั่นไงโดนบันซ้ำ แพ้รู้เลย ลบเลย8แต้ม เซ็งว่ะดียังชนะตาหนึ่ง ก็วันนี้ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนสุดท้ายก็แพ้รู้เลยว่ายังไงก็แพ้ไปแล้วนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ